ความกระหายนะครับสำหรับคนที่เขาต้องการที่อยากจะได้กล้ามเนื้อจริงๆนะครับซึ่งก็น้องเขาก็ถามนะครับเมื่อวานนะครับว่าเอ้า อริยบทมันบ่งบอกยังไงครับซึ่งผมจะ อธิบายนะครับผมก็บอกว่าน้องให้เอาคลิปนะครับเมื่อวานของแอดมินหญิงครับคลิปของน้องเองมาเปรียบเทียบกันแล้วดูนะครับ ดูก็คือความต้องการนะครับความกระหายในการฝึกอริยบทมันจะบ่งบอกนะครับนี่ขอให้ดูนะครับผมจะให้ดูนะครับเห็นไหมครับความกระหายแบบคือแบบ มันดูแบบว่ามันคนที่อยากจะได้กล้ามจริงๆอ่ะน้องคนนี้ที่ train กับผมมันนะครับก็คือ train กัน3 เดือนนะครับแล้วก็ปัจจุบันเขาก็ไป train ลูกเขาได้นะครับเขาก็ดีใจมากนะครับดีใจกับน้องครับให้ดูนะครับนี่คนที่แบบ คือมันมีความกระหายอ่ะก็คือวันนี้นะครับน้องเขาก็ส่งคลิปลงในกลุ่มแล้วก็ได้ปรับในเรื่องนี้แล้วนะครับว่าจะเอากล้ามมาจริงจังแบบว่าแบบคือลักษณะเดียว กูดันแบบว่าให้มันสุดๆอ่ะหมดแรงแบบว่ายังไงอ่ะก็คือแบบว่าแล้วก็มันจะบ่งบอกนะครับถ้าเราทำแบบว่าเหมือนกับ เชิงแบบคนไม่ค่อยมีแรงเอาแน่นอนมันก็เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่า mind muscle connection นะครับ ก็คือว่าระบบประสาทเราจะสั่งนะครับสั่งว่าเอ๊ะ ก็คือในสิ่งที่เราต้องการอ่ะ ซึ่งเดี๋ยวต้องบอกว่าโฟกัสก็ใช่อยู่โฟกัสแต่ความจริงจังอ่ะว่ากูจะเอากล้ามเนื้อมัดนี้กูจะเอากล้ามเนื้อมัดนี้ให้ได้นะครับก็คือแบบสุดๆอ่ะ สุดๆแบบเนี้ยเนี่ยยืนกิ้งเนี่ยเอามาให้สุดอ่ะไถแบบเห็นไหมมันดูแบบว่าก็คืออริยบทมันจะบ่งบอกนะครับว่าคือน้องก็คือตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วนะก็เขาปรับแล้วก็คือเข้าใจอยู่นะครับก็คือพื้นฐานเขาดีมากดึงข้อได้10 14 10 10 13 ครั้ง dip ได้15 ครั้ง แล้วขึ้นสุดลงสุดมันเป็นอะไรที่ perfect คือท่าเขาถูกมากแต่เมื่อเรามาดูนะครับในแต่ละหนึ่งครั้งของน้องเขาว่ามันกลับทำเหมือนกับว่าคนไม่ค่อยมีแรง ไม่ค่อยมีแรงจริงทั้งที่เขาดึงข้อ ขึ้นสุดลงสุดนะแต่มันดู dip ขึ้นสุดลงสุดมันแต่ละท่ามันดูไม่ค่อยกระฉับกระเฉงครับมันดูไม่ความกระหายนะครับความกระหายแบบสิ่งที่อยากได้อะเหมือนกับว่ามันคนไม่ค่อยมีความกระหายนะครับว่าเราอยากจะได้กล้ามเนื้อจริงๆอ่ะมันดูแบบว่ายังไงอ่ะแล้วก็มาปรับนะครับมาปรับว่าต้องสู้ขาดใจอ่ะสู้ขาดใจอ่ะ แต่ละครั้งออกมาคุณภาพมันจะต้อง perfect มันจะต้องดูแบบ มันคนอยากได้กล้ามอ่ะ นั่นแหละครับก็คือเดี๋ยวน้องเขาปรับแล้วก็เดี๋ยวก็คือ วันฝึก compound exercise นะวันนี้น้องเขาฝึกท้องพรุ่งนี้ฝึกขาอ่ะพรุ่งนี้จะดูก็คือ ของน้องเขาว่าแต่ละครั้งน้องเป็นยังไงนะครับอย่างเช่นท่า squat jump อ่ะ ผมก็คือบอกแล้วกระโดดแม่นงให้เราจินตนาการว่าเรากำลังพุ่งดิ่งทะยานบนท้องฟ้า <laughs> หัวมันจะถึงแบบนั้นแหละก็คือเดี๋ยวลองดูนะครับพรุ่งนี้ ว่าน้องเขาจะเป็นยังไงนะครับแต่วันนี้นะครับน้องเขาฝึกผมดูแล้วอริยบทเขาเปลี่ยนไปนะครับจากที่ว่าก็คือผมได้แนะนำแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นเขาก็แนะนำนะครับว่าเหมือนคนไม่มีแรงนะครับ เราจะมาเอากล้าม เราก็ฝึกเราก็ต้องทำเหมือนคนที่อยากจะได้กล้ามจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าเราดูตัวเราเองนะเราจะดูไม่รู้นะครับแล้วก็อย่างเช่นผมแนะนำปุ๊บ แล้วก็มีในกลุ่มมีเพื่อนอีกคนเขาก็แนะนำ แล้วอีกคนก็แนะนำมันเราจะได้จริงๆนะเฮ้ยทำไม คนว่าเราคนเดียวมันยังโอเคนะแต่เมื่อคนเขามาแนะนำ เราสองคนแบบเนี้ยเอ้ยเราเริ่มเชื่อเอ้ย ตกลงกูมันผิดจริงหรือเปล่าวะอะไรเกิดเริ่มเราจะเริ่มวิเคราะห์แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้นะสิ่งที่จะต้องปรับก็คือเรื่องนี้แหละอริยบทในการฝึกนะครับให้มันดูจริงจังแล้วก็พื้นฐานอื่นไม่มีแล้วนะครับน้องก็มือมีแค่นี้นะไม่ใช่น้องคนนี้นะคนนี้ก็คือน้องคนแรกผมเอามาให้ดูนะครับอริยบทในการฝึกของน้องนะครับมันไม่มีอะไรแต่ละคนมันจะมีจุดด้อยมันจะมีจุดเด่นจุดด้อยแต่ละคนที่ต่างกันนะครับมันถึงก็ค่อยๆให้คนที่เขาก็คือมีความรู้เป็นไกด์ไลน์นะครับคอยแนะนำให้เราว่าเราขาดอะไรตรงไหนยังไงแบบนี้นะครับ ซึ่งน้องคนนี้นะครับก่อนที่เข้ามาเขาประกาศชัดเจนแล้วว่า คือเข้ามาสภาพที่ว่าก็คือมีพุงมาน้องว่า3 เดือนนี้เขาจะเอาซิกแพคให้ได้นะครับเขาประกาศแบบนั้นเลยจริงๆนะครับซึ่งผมบอกว่ามันทำได้เขาบอกว่า3 เดือนนี้เขาขออยากได้มีซิกแพคได้ผมบอกว่ามันได้แน่นอนนะคุณในระดับหนึ่งนะครับนี่ก็คือคนที่เขาอยากจะกระหายอยากจะได้มันจริงๆนะครับเขาจะมี mindset นะครับความกระหายในการฝึกนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับเกิดมาเพื่อโม้นะครับ